สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านฝั่งแดงน้อยเด้เนาะ บ้านฝั่งแดงน้อยหมู่ 8 พี่น้อง อยู่กับคุณหยังเนาะ เฮาเจ้าของงัวเฮาชื่อว่าหยัง
ชื่อเหลี่ยม
ชื่อเหลี่ยม อยู่กับคุณเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นเกษ เหลี่ยมหนองบัว <laughs> เพิ่นเป็นเกษตรกร เพิ่นมีงัวพี่น้อง มีงัวคู่หนึ่ง งัวคู่หนึ่งเป็นงัวสายพื้นเมืองพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดราคา แล้วจังมาเบิ่งทีละตัวเด้อพี่น้องเด้อ ระบาดตัวนี้มันนั่น มันมีลูกตัวละตัวนี้
ตัวนี้มีลูกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ ได้ลูกตัวหนึ่ง
ลูกตัวที่สองในท้อง
ในท้องก็ยังมีลูกอีกเนาะ
จ้ะ
ความสูงอยู่ประมาณ 120 บ่
กว่า
125 120 เนาะ
20 ขึ้น
เป็นงัวท้องแรกพี่น้อง ท้องหนึ่ง ได้ลูกหนึ่งแล้ว ลูกสองในท้อง เขาสมยังไว้ท้องมันนี่
ผสมโต
สมโตพี่น้อง สมโต กะผ่านได้จักรอบแล้ว จักเดือนแล้ว
ได้สามรอบแล้ว
ได้สามรอบแล้วเนาะ อันงัวเนี่ยมันสมง่ายอย่างเนาะ มันผสมยากกว่าพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวนี้ ตัวนี้ความสูงก็ซ้ำๆกันเนาะ ความสูง 120 25 ละพี่น้อง บาดนี้มันได้ลูกจักตัวงัวตัวนี้
ตัวนี้มันได้
ลูกสามบ่ ลูกสาม ลูกสาม
ลูกสาม ลูกสี่
สี่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวละ เป็นงัวพื้นเมืองพี่น้อง งัวไทย ไทยกลาง บาดนี้
ลูกสามในท้อง
โอ้ สามในท้องเนาะ มันบ่แม่นสี่เด้อพี่น้องเด้อ สามในท้อง เป็นงัวท้องจักเดือนแล้ว
อันนี้ 3 เดือนจะครึ่งล่ะ
ท้อง 3 เดือนครึ่งพี่น้อง
กำหนดคลอดต้นเดือนพฤษภา
เฮาสมพอยังไว้บาดนี้
สมโตคือกันจ้ะ
โอ้ สมโตเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวพื้นเมืองพี่น้อง อยู่บ้านฝั่งแดงน้อยหมู่ 8 พี่น้อง เป็นงัวเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นพ่อค้าเด้ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นอยากขายพี่น้อง เพิ่นจะเปิดราคา บาดนี้สองตัวนี่เฮาฮ้องไว้หลายปานใดบาดนี้
สองโต 65 จ้ะ
โอ้ 65 ยังต่อรองได้
จ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสองตัวนี่ 65 ยังต่อรองได้เพิ่นว่า บาดนี้แยกก็ได้บ่นี่ แยกไป
แยกก็ได้ค่ะ
สมมุติผู้ว่าผู้มีเงินหน่อยๆ อยากได้ตัวหนึ่งจังซี่
ได้ค่ะ
ก็แยกได้เนาะ ก็ถืกตัวละสามปลายๆเนาะ
จ้ะ
ก็ยังต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
แยกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอันอยู่บ้านฝั่งแดงพี่น้อง หมู่ 8 เพิ่นมีงัวคู่หนึ่ง งัวคู่หนึ่งเพิ่นสิจะขายออกพี่น้อง เป็นงัวขาว งัวขาว งัวพื้นเมืองเฮานี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านฝั่งแดง เพิ่นฮ้องไว้ 65 65 แล้วก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เบอร์โทรติดต่อเฮาจำได้บ่ มีเบอร์บ่
84
084
705
705
1225
1225 ถูกต้องนะ ชื่อว่าเลี่ยมบ่
จ้ะ
ชื่อเลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ โทรมา เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้อง โทรมาต่อรองกับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอยู่บ้านฝั่งแดง มาเส้นโรงเรียนนี่พี่น้อง เส้นโรงเรียน มาเส้นโรงเรียน มาฮอดหนองบัวนี่ งัวเพิ่นสิอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ข้างหนองบัวนี่เนาะ นี่แหละพี่น้อง โทรถามทางมาโลดพี่น้อง ผู้ใดต้องการอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้อง เป็นงัวเกษตรกร งัวพื้นเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
สมหลอดก็ได้อยู่ ลูกมันส่งลูกดีเด้อนี่
บ่ มันก็มีลูกมันงามอยู่เนาะ
เออ ตัวใหญ่ๆ ขนาด
บ่ เด้อพี่น้องเด้อ มันส่งลูกอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นสิขายแม่มันออก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกมัน
ช่วงโลก
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกมัน มันให้ลูกดีอยู่เด้อพี่น้อง สีแดง อันนี้เขาสมหลอดไว้บ่
เออ อันนี้สมหลอด
สมหลอดพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งลูกมัน
ตัวนั้นก็สม
ก็ส่งลูกดีอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องลูกมัน มันเป็นงัวแม่ลูกกันละ แต่ว่าเพิ่นสิขายแม่มันออก เพิ่นบ่อยากเลี้ยงหลาย เพิ่นอยากเลี้ยงจักสองตัวนี่ มันได้ลูกแล้วเพิ่นก็สิเอาลูกมันไว้พี่น้อง นี่ลูกมันนี่งามอยู่พี่น้อง ส่งลูกดีอยู่ เพิ่นจะเอาลูกมันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิขายแต่แม่มันสองตัวนั่นละเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันเพิ่นสิขายแม่มัน มันให้ลูกดีอยู่เด้อ งัวสองตัว เห็นบ่เมื่อกี้นี่ พาไปเบิ่งลูกมันนี่แหละ แม่มัน แม่ลูกมันพี่น้อง เพิ่นอยากขายแม่มันออก เพราะว่าเพิ่นก็ผู้เดียวเลี้ยง ก็สิเลี้ยงไปเฮ็ดละสองตัว เอาลูกไว้ เอาแม่ออก แม่มันก็ให้ลูกดีอยู่พี่น้อง สมแดงๆ มันก็ออกแดงอยู่ โทรมาต่อรองกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝั่งแดงน้อย หมู่ 8 พี่น้อง โทรมาโลดพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ